ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การสอน การเปิด Port นะครับ การเปิด Port ใน Modem บ้านปกตินี่นะครับ Port Port ของ Modem บ้านแบบนี้ของของผมก็จะเป็น FTTx นะครับ คือของ Huawei อะไรนั่นแหละครับ <laughs> ก็มีคนหลายคนเขาถามกันเข้ามาแล้วว่า เฮ้ยพี่ Modem สาม บี บี FTTx เนี่ยพี่เปิด Port ยังไงหรออะไรแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ผมจะมาสอนการเปิด Port ของ สาม บี บี FTTx นะครับ Modem ชื่อเนี้ย Huawei นะครับ HG แปดสองสี่ห้า รุ่นอื่นๆอาจจะเหมือนกันนะครับ อันนี้นะผมจะมาแค่สอนการเปิดเซิร์ฟเวอร์ TeamSpeak สาม ให้คนอื่นเข้ามาใช้งานได้โดยการเปิด Port นะครับ เพราะผมลองดูแล้วนะว่ากับเกมกับเกมใช้ได้กับเกมใช้อื่นใช้ได้นะครับ อ่ะนี่จะมาลองดูกันนะครับ โดย Port มาตรฐานของ ที เอส สาม คือ เก้าเก้าแปดเจ็ด นะครับ เราก๊อปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราผมจะก็ก็มันเนี่ย อะไรอะ The Discord Server Port นะครับ ยู ดี พี นะครับ is เก้าเก้าแปดเจ็ด นะครับ อันนี้ใช่ป่ะ difficult นะครับ นี่คือมาตรฐานสุดนะครับ ก๊อปมาเลยครับ การเข้าหน้าคือการเข้าหน้า การเข้าหน้าหน้านี้นะครับ ของ Huawei HG แปดสองสี่ห้า นะครับ คือ root ครับ admin ครับ password นะครับ enter ไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือหน้าใหม่ของทาง Huawei ที่มีการอัปเดตหน้ามาแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่อัปเดตหน้าคือลองเปิดปิดเราเตอร์ใหม่นะครับ ลองปิดเปิดเราเตอร์ใหม่สักรอบหนึ่งแล้วก็ปล่อยวางไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยปล่อยไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือผมอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ การ forward port นะครับกรุณามาหน้านี้ครับ forward rule นะครับ คือกฎของการ forward นะครับ กดไปที่หน้าหน้านี้นะครับ หรือใครถ้าขี้เกียจจริงๆก็กดมาหน้านี้ครับ ตอนนี้มันมีอัปเดตมาใช่ไหมมันก็จะสามารถเข้าหน้าตรงนี้ได้ครับ user device information นะครับ info อะไรเนี่ยขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษนะครับอ่ะของเราตรงมาหน้านี้ใช่ไหมครับมันจะขึ้น ไอ พี ขึ้นมาเต็มเลยครับ เต็มเลยใช่ไหมครับ ของผมเป็นหน้าสุดท้ายว่าผมเพิ่งเปิดโน้ตผมเพิ่งเปิดคอมมาได้นะครับไว้ที่รับ MagNum ที เอส ไอ พี หนึ่งก็แปดจุดหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสองสามนะครับ ออนไลน์อยู่นะครับ กดตรงนี้ครับ Network Application นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ Port Mapping นะครับ กดไปเลยนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้เองนะครับ นี่คือผมเปิด Port ให้พี่กับผมอยู่นะเขาก็นั่งเล่นเกมกับพี่เข้าไปนะครับ คือเขาใช้ได้ ผมก็มาลองดูนะครับ แล้วพอร์ตได้ไหมวาง วาง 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 เลือก ไอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ เลือก ไอ พี เรียบร้อยนะครับ กด enable ไว้นะครับ อ่ะ ผม skip เลยฮะก็อย่าไป space bar นะครับ นะครับ อย่าไป space bar นะครับ แล้วกด apply ไปครับ มันจะขึ้น enable นะครับ และ port ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาลองเปิด Port กันครับ เราจะมาลอง run ดูนะครับโดยเราจะเอา ไอ พี จากหน้า status นะครับ status แล้วก็นี่ครับ หน้านี้ครับ and information นะครับ เดี๋ยวเราก๊อปส่วนนี้มาครับ หนึ่งแปดศูนย์เนี่ย หนึ่งแปดศูนย์ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วมันก็จะเด้งหน้านี้มาใช่ป่ะของเราก๊อปในส่วนส่วนนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสามนะครับหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสามตรงนี้นะครับก๊อปมาเลยครับของเราเข้า connect แบบนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวให้ ไอ พี ไปกับทางเพื่อนผมก่อนนะครับ โดย ping ของทางเซิร์ฟเวอร์ของผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ ping มันจะขึ้นแค่ศูนย์นะครับเท่าที่เห็นนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นศูนย์นะครับ connected MagNum นะครับศูนย์ เอ็ม เอส นะครับ เดี๋ยวจะรอรอให้เพื่อนผมเข้ามาก่อนนะครับ เข้าได้ครับสรุปก็คือเข้าได้เข้าได้นะครับเข้าได้โอเคครับสรุปว่าเป็นการเปิด port ที่ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้โดยเครื่องเราจะเป็นการแชร์เน็ตขึ้นมานะครับโดยเครื่องเราจะขึ้นการเนี่ยก็คือการที่เราพูดไปนะครับเนี่ยตอนเราพูดใช่ไหมครับจะมีการส่งเน็ตนะครับในในแก้มลองพูดเสียงดังๆหน่อยดินะครับก็จะเห็นว่าการส่งเน็ตของคอมพิวเตอร์ของเครื่องนี้ใช่ไหมครับมันจะขึ้นเป็นขนาดนี้นะครับคือการ send ข้อมูลของเราคือการพูดไปให้เขานะครับว่าตอนนี้ตอนนี้คือลองลอง run เซิร์ฟเวอร์แล้วเปิด port ในในภายในคอมตัวเองไงแล้วเน็ตตัวเองมันรับไหวแล้วก็เปิด port ไปเลยไง นะครับ ตอนนี้ก็มันจะมีการโหลดและการ send ข้อมูลนะครับก็คือสองหน้านี้นะครับโดยเราสามารถ send ข้อมูลเนี่ยเราสามารถ send ได้ send ได้ที่ห้อง edit channel นะครับแล้วก็ audio นะครับมันจะขึ้น bit rate อยู่นะว่าขึ้นการส่งข้อมูลเท่าไหร่นะครับแค่นั้นเนี่ยใช่ ก็คือสอนสอนการเปิด port ไปด้วยไงก็จะเป็นการอันนี้นะครับก็สามารถใช้งานกันได้นะครับใครที่อยากจะเปิด port ใน Modem ของ Huawei H HG แปดสอง แปดสองสี่ห้านะครับก็ลองไปเปิดเปิดกันดูนะครับตอนนี้ก็ใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที เอส สาม TeamSpeak นะครับแต่แค่ว่าเน็ตบ้านคุณต้องแรงเท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าเน็ตเน็ตแค่หนึ่งเมกอัพโหลดหนึ่งเมกดาวน์โหลดหนึ่งเมกมานะเปิด TeamSpeak Server ไม่รอดครับเชื่อผมครับว่าแค่อ่ะแก้มตอนนี้ ping เท่าไหร่เหรอ โอเคครับสรุปว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการเปิด port ที เอส สาม บน Modem ของ สาม บี บี FTTx นะครับ Modem อื่นอาจจะเป็นได้นะครับว่าตอนนี้ก็เป็นของ Huawei สำหรับใครที่ใช้ Huawei นะครับก็ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการเปิด port ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย